ครับผมอาร์ทอซิ่งนะครับ BM Z4 นะครับ มาจัดชุดสูตรรับหญิงทองหล่อไปก็คือคันนี้เพิ่ม header นะฮะเป็นสูตร EURO ARTS นะครับ ไปดูผลงานใต้ท้องรถเป็นยังไง พร้อมอัตราเร่งแล้วก็เสียงด้วย ไฟ traction นะฮะพอดีผมปิด traction ไว้ สวัสดีครับ ผมอาร์ตอซิ่งนะฮะ วันนี้มาสไตล์แบบวัยรุ่นอเมริกานิดหนึ่งนะฮะ อากาศเย็นๆนี้เราต้องเปิดประทุนขับรถนะฮะ คันนี้เป็น BMW Z4 นะฮะ มา up step นะครับคันนี้มาจัด header นะฮะ อย่างชิ้นงานใต้ท้องรถ อัตราเร่งก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีระบบโหมดเปิดปิดวาล์วด้วย อย่างที่เราถ่ายให้ดูนะฮะในต้นคลิป สนใจนะฮะ BM Z4 นะฮะ มาจัด header สูตร EURO ARTS แบบของนอกดีเดียเลย งานสแตนเลส304 หนา 2 มิลหนาปักๆเลยนะฮะ แล้วก็ด้วย port ของ header ที่เราขยายกว่าเดิมเนี่ย รองรับเพื่อให้อัตราเร่งดีขึ้น และที่สำคัญนะฮะ ซุ้มเสียงเนี่ยดุดันนะฮะ เหมือนซุปเปอร์คาร์ยิ่งขึ้นมากๆเลยนะครับ สนใจนะฮะ BMW Z4 นะฮะ ที่เป็นเครื่องยนต์ไม่มีเทอร์โบนะฮะ มาร้านอาร์ทอซิ่งได้เลย ยินดีครับผม สูตรลับหญิงทองหล่อนะจ๊ะ ขอบคุณครับ